สวัสดีครับ ต้อมสุรเดชนะครับ วันนี้จะพา มารีวิว ไอ้เจ้าหงจ้วนสือครับ หงจ้วนสือครับใบดิบๆนี่นะครับใบดิบๆนี่ ทรงกลมนะครับ ยังไม่สุกเต็มที่ นะครับอ้าว ข้างล่างมีแผลนิดนึง ชิมให้ดู อร่อยมากครับ ก็จะไม่ออก จัดจ้าน สไตล์หงเป่าซือครับ มันจะเป็นแบบ สไตล์หวาน โทรศัพท์สีจะจืดหน่อยแต่ตัวจริงนี่ แป้นๆเลยครับ แป้นๆสวยๆ โอเคครับ